สวัสดีทุกคน คิดถึงกันไหมคะ ไม่ได้ทำคลิปนาน วันนี้มาจันทบุรีค่ะ มาแก่งหางแมว นี่สวนยาง ตอนนี้ป่ายางหน้าบ้านตรงนี้กลายเป็นสวนทุเรียนแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้หน้าบ้านที่เคยเป็นสวนยาง กลายเป็นสวนทุเรียนไปแล้ว เห็นไหมคะ เขาขุดสระลึกมากเลย แต่ไม่ใช่สวนเรานะ สวนเพื่อนบ้าน ลึกมาก สระน้ำ วันนี้วันสงกรานต์เด็กๆก็มาด้วยค่ะ ดูสิ หลานสาวกับเพื่อน เดี๋ยวจะพาเดินไปดู สวนทุเรียนนะคะ อุ้ยตกหลุม ลงแล้วค่ะทุเรียน เห็นไหมคะ มองเห็นไกลๆลิบๆเดี๋ยวจะพาไปเดิน ดูกระท่อม กระท่อมที่ พี่ชาย ปลูกผักค่ะ นู่นอยู่ไกลๆ นู่นเลย เห็นไหมคะ ซูม เดี๋ยวจะพาไปสวนไผ่ต่อ อยู่ตรงนู้นข้างหน้านู่นในสวนยาง เผื่อใครจะคิดถึงจันทบุรี ขม ขม ขมมานี่เร็ว <laughs> ขม เหนื่อย เหนื่อยจังเลย เหนื่อยจังเลย สวัสดีค่ะยัง ให้เขาตัดไผ่กันไป เขาตัดไผ่กันอยู่ แต่เราอะ จะเดินไปตรงนู้นไปดูหน่อไม้ นี่จ้า หน่อไม้ กำลังกินเลย เต็มเลย โว้ ฝนเพิ่งลงนะเนี่ย ได้ยินเสียงเลื่อยไหมคะ เขาตัดไผ่กัน เดี๋ยวถอยหลังไปให้ดู นี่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  นี่ เห็นไหมคะ นี่ โอ้ เนี่ย ยาวแล้วนะ เล็บดำ นี่ลอยไปแล้วจ้า น้ำ ที่อื่นเขาตกกัน ฝนแต่ที่จันเนี่ย ที่แก่งหางแมวอะ่ะ ยังไม่ตกนะคะเพิ่งตกเมื่อวาน แล้วก็ได้น้ำมาแล้วแต่น้ำยังขุ่นอยู่ หน่อไม้เต็มเลย โว้ว ตรงนี้กอนี้มีไหม โอ้ยยุงเยอะด้วย เนี่ยค่ะ น่าจะหาสวิงมาช้อน มีปลาซิวนะจ๊ะ ใครคิดถึงจันทบุรี ก็ดูเอานะ ว่าตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วมันรกจังเลย นี่ค่ะ บอกว่ามีหน่อไม้ก็ไม่เชื่อ พี่กอนี้ กอนี้
ตอนนั้นยังมีแล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่ได้ดูกลัวไม่กล้าเดินไปคนเดียว มันรกเนาะ หนูลงไปลื่นพืดๆไปน่ะนะเมื่อกี้ หนูไม่ได้ตั๋ว
เนี่ยคิดดูว่าพี่มาแบกแล้วพี่ลองอ่ะลูกลองคิดดูดิเนี่ย
ลงได้
หนามเนี่ยต้นอะไรพี่
ต้นอะไร
จะอมเหรอ
ไม่ใช่แล้ว
ต้นอะไรเปรี้ยวไหม
ต้นเล็บแมวอ่ะ
ไม่ใช่เล็บแมวเล็บแมวใบไม่อย่างนี้ด้วย
อุ๊ย ตัดเลย
ไอ้มันทำไม ของมีพิษ ลูกเขาโตเป็นสาวลูกหนูก็มันบาดมึงอ่ะมันมีพิษไหมอ่ะ
มีพิษเหรอ หนูกำลังว่าจะเด็ดมา หนูว่าจะเด็ดมากินดูว่าใช่ต้นส้มปล่อยไหม
มันสักเองมันจะมีพิษอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ส้มปล่อยเหรอหนุ่ย
ปล่อยมั้ง
ฮะมันมีหนามอ่ะ
ไม่รู้ปล่อยไม่ปล่อยหรอก
แกระวังมีดแหลมนะ
ใช่เลยพี่เกดต้นส้มปล่อย
ปลาก็ปล่อยปลา
เนี่ยเปรี้ยวมากเลย
หมุดหอย
โอ้หนามบาดมือ ไหนอ่ะ
ไหนไอ้นิด
เนี่ย พี่กอนี้ บอกว่ากอนี้ยังไปกอนู้น
หนูลอยไปจนถึงนู่นแล้วนุ่นอ้อ ไม่งั้นวะโทษ
อ่ะ
อะไรละ
เดินไป
มันคือทายากันยุงใช่ไหมแล้วหนามไอ้นี่มันบาดก็เอาปากไปกัดอะกัด
โดนยากัน
กัดเลือดโดนยา
นี่หนามนะเนี่ยพี่ไรต้นหนามเห็นไหมเถาวัลย์อ่ะ
หนูทำแม่บอกแม่ไม่เคยเดินนะ
เถาวัลย์ เดี๋ยว นี่ ต้นอะไร นี่ต้นอะไร มันอยู่ในสวนยาง เดี๋ยวจะพาไปดูต้นชะมวง ว่ามันมีลูกหรือเปล่า จะไปเก็บลูกชะมวง ใช่หน้ามันไหม ไม่น่าใช่ ดูสิ ต้นโตมาก ไม่มีใคร ตัด ทีนี้ก็เก็บยอดไม่ถึงอะ ไม่มีต้นเล็ก จะเอาเบี้ยมันไปปลูก ไม่มีกระถางอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ลูกต้นชะมวง ต้นมัน เนี่ย ต้นชะมวงเล็ก นี่ไง ยอดชะมวง ต้นแม่มันอยู่นี่ ใหญ่มาก ไม่มีลูกแล้ว หรือเพิ่งออกดอก เพิ่งออกดอกเนี่ยกลีบดอกชะมวง เขากำลังออกดอกค่ะ เอาไปต้มปลา ชะมวง หนูมาเก็บชะมวงแต่ไม่มี
เต็มเลย
ไปจ้าจะพาไปสวน พี่ใหญ่เขามาขุดต้นไหนทิ้งเหรอพี่นุ้ย
นู่นไงอาที่มัน
โอ้โห นูนจ้า แก่งหางแมว พี่ใหญ่เขามา โค่นต้นมะพร้าวให้จ้ะ จำได้ไหมเอ่ย จันทบุรี ที่เก่าของเรา เคยอยู่เคยกิน เคยอยู่ที่นี่ ดูสิ โอ้ เขาลอกสระไปแล้วครึ่งหนึ่ง ผักหนามผักหนาม ใครรู้จักผักหนามบ้าง เนี่ย ดอกผักหนาม ดอกบัว เดี๋ยว ไปทางนู้น ก่อน กลับทางนี้ก่อน สงสัยพี่ชายจะหว่านแห เห็นไหม นู่น ดอกบัวจ้า ใครจะอยากเล่นน้ำไหม สวนเรา เดี๋ยวค่อยไปเถียงนาตรงนู้น พักก่อนหมดแรง มาให้กำลังใจ ช่วยเขาลากไม้ไผ่มาท่อนหนึ่งเป็นลมแล้วจ้า
ให้โทรศัพท์ตัดอันนี้
นี่
อันนี้ยาว
อันนี้ยาเดี๋ยวใส่เทียบมานี่แหละนี่
เขาตัดไม้ไผ่กัน
เทียบมาเลยใส่เทียบมานี่แหละ
เอาไปทำค้างผักที่ชลบุรีจ้า
อะไรเอาไปให้มัน
มาทุบไม้ไผ่
ก่อน
เขาเอาไม้ไผ่ขึ้น
ตรงนั้นเอา มุนเป็นห่อมันถึงจะอยู่แล้วก็คันชนก
ขันจะน็อกด้วยนะ
พอนี่
มานี้ก็ได้นี่มาเดี๋ยวหนูค่อยๆลูก
เอาไปอุ้ยหาเรื่องมากกับกูแท้ห้องมานี่
อะไร
อ่ะอันใดอ่ะมาข้อนี้ ไล่ถอยหลัง ถอยหลัง
ฟาดคนละสังไงของตกรถปะ
เองนะน้อง
ตอนแรกเราน่าจะเอากิ่งไว้หน่อยนะพี่เกดนะ
ทำไม
ให้มันล็อกไม่ให้ไหล
หลังจากที่เราเข้าสวนกันแล้วเราก็มากินข้าวค่ะมีขนมจีน หัวหมูต้มแล้วก็ไก่ย่าง แล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่แล้วก็เดินทางกลับชลบุรีค่ะ